เหตุผลเลื่อนการแต่งตั้งผบ.ตร.คนที่ 14 ในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร.เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา คือต้องการให้เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลชุดใหม่ และมีกรรมการบางคนให้ใช้หลักเกณฑ์การแต่งตั้งตามเจตนารมณ์พรบ.ตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 ที่ให้คำนึงถึงความอาวุโสและความรู้ความสามารถอย่างละเท่าๆกัน หากดูตามลำดับอาวุโสผู้ที่มีโอกาสได้เป็นผบ.ตร.คนใหม่ลำดับแรกคือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 40 เกษียณอายุราชการปี 2567 ลำดับที่ 2 คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 และจบปริญญาตรีโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 47 เกษียณอายุราชการปี 2574 ลำดับที่ 3 คือพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 25 และจบปริญญาตรีจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเกณฑ์เกษียณอายุปี 2569 คนสุดท้ายคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.อาวุโสในลำดับที่ 4 จบระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่ 38 และปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปทุมเกณฑ์เกษียณปีหน้า ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วคนที่มาแรงที่สุดในโผแต่งตั้งโยกย้ายและคาดว่าน่าจะได้ตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ซึ่งมีลำดับอาวุโสน้อยที่สุด สูสีมากับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่อยู่ในลำดับที่ 2 ตามความอาวุโส แต่ในบรรดารายชื่อทั้งหมดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับมีอายุน้อยที่สุดและเหลืออายุราชการมากที่สุดคือ 8 ปี ส่วนพลตำรวจเอกรอยซึ่งถูกมองว่าควรได้ตำแหน่งผบ.ตร.ตามลำดับอาวุโสกลับมีข่าวแพร่สะพัดช่วงต้นเดือนกันยายนว่าอาจถูกโยกไปนั่งตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.การประชุมสมช.วันนี้ที่ถูกจับตาว่าอาจเคาะชื่อเลขาสมช.กลายเป็นเพียงการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเท่านั้นคาดว่าการเลือกเลขาสมช.น่าจะเกิดขึ้นหลังการแต่งตั้งผบ.ตร.เสร็จสิ้นแล้ว เมื่อการแต่งตั้งผบ.ตร.ไม่ได้พิจารณาจากลำดับอาวุโสเท่านั้นน้ำหนักคะแนนอีกครึ่งหนึ่งมาจากความเชี่ยวชาญในงานที่รับผิดชอบโดยน้ำหนักอยู่ที่งานสอบสวนสืบสวนและป้องกันปราบปราม หากพิจารณาตามเกณฑ์นี้ทั้งพลตำรวจเอกรอยที่ดูงานด้านความมั่นคงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ดูงานป้องกันและปราบปรามและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งดูงานสายสืบสวนสอบสวนยังเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.ที่น่าสนใจ
คือเรื่องเก้าอี้ผบ.ตร.ผมก็เรียนตรงว่า วันนี้ นะผมเบอร์2นะครับมันก็ต้องดูเบอร์1เขาถูกไหมครับนะเบอร์1เขายังอยู่นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดจะไป offside พี่เขาอยู่แล้วนะครับนะมันแล้วพรบฉบับนี้มันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น คือพรบแบบนี้มันก็ยึดอาวุโส
แต่จากกระแสข่าวพลตำรวจเอกรอยอาจได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาสมช. จึงเหลือเพียงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ถูกจับตามองว่าใครจะก้าวขึ้นเป็นผบ.ตร.คนต่อไป